ครับทุกท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้พา จะพามาเที่ยวเมือง Egham นะครับ นี่เป็นท่าเรือเป็นเรือยอชต์สวย เป็นเมือง Egham อยู่ใกล้ๆริมแม่น้ำ สวยมาก มีบ้านผู้คนอยู่ริมแม่น้ำมีรถเรือยอชต์ส่วนตัว อันนี้ก็เป็น เป็นท่าเรือนะครับ เป็นการซ่อมอันนี้ฝั่งอันนี้เป็นการโรงซ่อมเรือซ่อมอะไรเนี้ยครับนี่ นี่เขาเรียกว่าเมือง Egham เรือจอดรอซ่อมนะครับ นี่ ฝั่งนี้เป็นสีซ่อมซ่อมเรือยอชต์เรืออะไรนะครับ เดินทางครับ Egham จะเป็นบ้านผู้คนสวยมาก อยู่ริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งเลย อ่าเรือยอชต์สงบเงียบ โอ้บ้านผู้คนก็สงบเงียบนะจ๊ะวิวสวยมากจ้าอืม เห็นหรือยังจ้า นี่สวยมากเรือยอชต์สวย มีทางเดินเท้าให้นักท่องเที่ยวเดินชมได้ เดินเดินตามเดินขนานกับแม่น้ำได้ดูวิว สวยงามจ้า เห็นไหมเนี่ยหน้าร้อนมาถึงแล้ว ใบไม้ทุกอย่างก็จะเขียวขจีหมดสวยงาม แต่หน้าหนาวเนี่ยมันจะใบไม้จะร่วงหมดไม่สวย อ่านี่หน้าร้อนก็จะ หญ้าสีเขียว ใบไม้สีเขียวหมดเลยสวยมาก อ่า นี่ทุกอย่างดูสวยงามมากเลย ต่างจากหน้าหนาวหน้าหนาวนี่ทุกอย่าง ตายหมดเลยไม่สวย อ่าแต่หน้าร้อนนี่โอ้ดิใบไม้ผลิออกมาสวยใบไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวย ทุกอย่างสวยงามหมดเลยฝรั่งชอบอาบแดดด้วยจ้า ร้อนก็ไม่ไม่ร้อนเท่าเท่าเมืองไทย เพราะเมืองไทยร้อน แต่ฝรั่งบอกว่าร้อนมากที่นี่ แต่เมืองไทยจะร้อนกว่าพอเรามาจากเมืองร้อนเราก็เลยมาอยู่นี่เลยอากาศพอดีพอดีจ้า โอเคจ้าขอบคุณมากนะครับที่ได้รับชมวิดีโอนี้มีความสุขในการรับชมวิดีโอนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ